ท่านผู้ชมครับ มานาเฮาครับ สิลงกุ้งอีก เพิ่มเติมครับ หลังจากปล่อยกุ้งไปแล้ว ร้อยกิโลครับอยู่ในบ่อกุ้งอยู่ในบ่อกุ้ง ถูกตกไปแล้ว เหลืออยู่แปดสิบสอง แปดสิบจุดสองขออภัยครับ เหลืออยู่แปดสิบจุดสองกิโล สั่งมาอีก สั่งมาอีกยี่สิบกิโลครับ สั่งมาอีกยี่สิบกิโล ก็สิเป็น ร้อยจุดสองแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิแถมอยู่
เอาไปทีละหาก่อนนะครับ
นี่ครับ นี่ครับกุ้ง กุ้งมาลงบ่อตกเนาะครับกุ้งลงบ่อตก นี่ครับขนาดกุ้ง โอ้โหครับนี่บ่อกุ้ง ครับตัวนี้ลงบ่อตก
โอ้ยตก
นี่กระต่ายนี่จะกิโลก็
ตัวนี้ตัดศูนย์เหรอครับ
นี่ครับ ลงบ่อตกกุ้งครับ มาเลยครับท่านที่สิมาตกกุ้งตอนนี้ลงกุ้งเพิ่มเติมครับลงกุ้งเพิ่มเติมเรียบร้อย แต่ก็ยังบ่ทันพอ อ่า เอา ให้พ่อครับให้พ่อ กุ้งจากฟาร์มโชคอนันต์คือเก่าครับ เมื่อนั้นก็มาลงกุ้งสำหรับตกพร้อม แล้วก็ลงกุ้งสำหรับเลี้ยงพร้อมนี่ลงกุ้งสำหรับเลี้ยงครับ อ่ะ เท่าไหร่
หาครับ
ห้าเที่ยวเที่ยวหันเด้
เที่ยวหันไปหา
ห้าอันแถมแล้วบ่
ครับ แล้วละเที่ยวละหาเป็นไง
โอ้เที่ยวห้าโอ้เที่ยวห้าเนาะ เป็นเป็นสิบบ่ อ๋อ สิบกิโลทั้งหมดยี่สิบเนาะ โอเค เอาลงเที่ยวละห้ากิโลครับ นี่เที่ยวที่สอง ตะกร้าที่สองครับ ลงไปแล้ว สิให้ครบ ลิมิตคือร้อยกิโลครับอยู่ในบ่อตก สำหรับผู้ที่มาตกก็มั่นใจได้ครับ เพื่อว่า ท่านผู้ชมที่มาตกกุ้งก็สิได้กุ้งกลับมากินกันครับ มาพักผ่อน ชิลๆสบายๆ ปึ๊บ อ๋อเพิ่นมีกุ้งน้อยเพิ่นโยนกุ้งน้อยลงไปเลี้ยง กุ้งน้อยติดมา ไปแล้วสิบกิโลครับ อีกครับ สี่จุดห้าครับ สี่จุดห้า สี่สี่
เป็นสี่ครึ่ง มันจะบ่ได้บ่พอสามโลครับ มันเหลือสาม
ไม่ โอ้
ได้สิบห้าโล
ได้สิบห้าโล อ๋อครับได้สิบห้าโล
ว่าคนเขามาถือบ่ฟัง
แปด เก้าสิบห้าโล เลยเลยรอบนี้สิได้เก้าสิบห้าโล กับอีกจุดสอง ก็เก้าสิบห้าจุดสอง แต่ว่าเดี๋ยวนี้กุ้งบ่ครบร้อยเก้าสิบห้าจุดสอง ก็ถือว่าอยู่ใน อัตราส่วนที่ ที่เรากำหนดไว้ว่าสิลงประมาณ ร้อยโลก็ได้เก้าสิบห้าก็เอาละครับ สำหรับ ผู้ที่มาตกกุ้งครับ ครับกลับมาว่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยลงกุ้งเรียบร้อยครับ ทั้งหมด สิบห้าโลครับในมือนี้มือวันที่วันเพ็ญเดือนสิบสองครับ วันที่ เอ้ยวันเพ็ญเดือนสามครับวันที่สิบสองขออภัยครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับติดตามรับชมช่องมานาเฮา ลงกุ้งมือนี้วันที่สิบสอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สวัสดีครับ